ไหนสิงโตมาตรงนี้ ลีโอรอก่อนนะแป๊บเดียว อ้าวแล้วโซดาอยู่ไหนอะ ขนมเด็ก ให้ก่อนให้สิงโตก่อน สิงโตทำยังไง ขอมือนับยี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกอ่าไม่ได้กินนะเอาใหม่ยี่สิบ เอามือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกอ่าไม่ได้กินแล้ว ยี่สิบเอาใหม่ ตั้งใจหนึ่งสองเอาดีๆเอาไม่ได้กินแล้วนะ อ่ะงั้นให้ลีโอลีโอขอมือหน่อย ขอมือหนึ่งอีกข้างหนึ่งนะโซดานั่งดีๆขอมือหน่อยสิ อีกข้างหนึ่งล่ะมืออีกข้างอยู่ไหนมือเลอะไปแล้วเนี่ยอีกข้างหนึ่งอ่ะมือแล้วข้างนี้ไม่ให้แม่เหรอข้าง มือ ข้างเนี้ยเนี่ยเนี่ยข้างนี้ด้วย เออโอเคเอาไป ลีลาเยอะวันนี้ลีลาเยอะนะอ้าวหล่นเลยอันกินขนมสิเอาโซดาโซดาล่ะโซดาขอมือหน่อยโซดาขอมือโซดาไม่ให้มือไม่ได้กินนะ โซดาขอมือเอามือให้แม่นี่มือเนี่ยเนี่ยมือเอาไปเอาไป สิงโตล่ะ นับใหม่นะยี่สิบนะถ้าไม่ยี่สิบไม่ได้กินนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอเคเยี่ยมมากเอาไป
Okay. Yeah.
อ่ะแล้วมาริโอไม่กินอ่ะเนี่ยเอ้า กินดิเอ้า โหลีวันนี้ลีลาเยอะวันนี้ลีลาเยอะเออไป <laughs> ชิโร่ไปไหน ชิโร่เอาไปปู่ชิโร่เอาไปเนี่ยเออสอนไม่ได้แล้วแก่แล้ว ยังไงล่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหรีบรีบรีบ เอาไว้กินตอนบ่ายได้ไหมเนี่ยพอละ ฮะ โอ้โห นิดหน่อย รีบมากเลยกลัว โอ้โห เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ กินอีกไหม กินอีกเหรอ เอาอีกปะ เอาอีกปะ ขอมือด้วย เอาไม่เอายี่สิบเอาข้างเอาเอาเอาไม่เอายี่สิบโอเค ขอมือหน่อยขอมือ ขอมือ จะกินไหม <laughs> เอาไป เอา โซดาล่ะ โซดานี่ก็เมายาคุมตลอดเวลาเลย ขอมือให้แม่ก่อนเอามือมา ขอมือ มืออยู่ไหนเนี่ย ขอมือ เอามือมาให้ เออ ขอมืออย่ามือ ไม่จำเลยเอาไป ลีโออ่ะ ลีโอล่ะลีโอลุกขึ้น ลีโอลุกขึ้น ลุกขึ้นลีโอ นั่ง ลุกนั่งก่อนเร็วๆ ลุกขึ้นนั่ง อย่าขี้เกียจ อย่าเอาเปรียบเพื่อน เออ โอเค เก่งมาก ขอมือหน่อย นิ้วเก่งมากเลย เอาไป วันนี้เรียบร้อยจังวันนี้ พอแล้วนะ อ้าวให้ชิโร่หน่อยหน่อยนึง อ่ะปู่อ่ะปู่ชิโร่อยู่ตรงนี้ข้างหลัง เอาโซดาเอา เอาลีโอ อ่ะอ่ะอ่ะนี่เนอะเนอะสิงโตไปแย่งน้อง โอเค หมดแล้วพอแล้ว อันนี้ไว้กินหน่อยนิดเดียวนะ ไปแยกย้าย หมดแล้ว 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 หมดแล้วแยกย้ายค่ะ แยกย้าย